เตปอแลเล่ขอสิขอซอหอเว เตปอแลเล่วาสาก็คือเวแม่เล่เช้าเล่วาสาวาสาเปื่อเวกาเตเวเล่ชเวเตโกเล่ฮอจ้าตุเตโก วาสาเปื่อเว ผู้ชูฮอเหือเตฟัวเลวาสาเปื่อเลวาสากาหุ่นหนอเหเวนะ เล่ วาสากาหุ่นหนอเหเว อย่าพูดสกาเตมาลา เล่ขนุกาเตมาลาเวแม่เล่ เตกาเลเลกา ญาญเลเฮียเฮียเลติจากไอแผเว เล เล จุจีแปดาเวนะมาฟ้าแม่เลจุจีแปดาเว หนูเลอปอยจอเลอ เลจะติจาลาจิกาลโกกาซาลาเพอแม่เล เลยยอติกาเวเลยอแม่ครัวเลยอชติปุจาเว หนูเยกาบูลอเวจอเวปอยจอเลเล อ๋อชติจิกาโกแผเวแม่เลย ยำมีเหลือง
ยำเหลืองน้ำเงี้ยวตื่น
น้ำเงี้ยวตีอือขอสีขอช่วยกับเตกาเวเล่ยอไล่จืดเตกาเวแม่เล่อ๋อชื่อตีอือเตกาเว
ก็เป็น
เล่ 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 ภาษาคูเมียเฮเวเตปอ
ถั่วซอสฝาเขียว
สกาซอกซอกสเตยากาคือเจสเตยาแม่มาเมล่ะ
อืม
อืมสเตยาแม่มาเมจี
อย่าไม่มั่นเลย
ซอฟ้าเขียวเลย
และซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวจิเลยอืม เลยซีอิ๊วขาว
这个什么大哥阿来开了吗？
อะไรใครล่ะวิจี เนี่ย ปอยโจเวมาก็เลยยกาบุโลเวยาวาเกติปีเวเลย อ่าติจากาโคทุลาเพเวแม่เลจ้าดาลาเพเวโย ยอเตกาเวเลไลจูอชอเตกาเวแม่เล
ไอ้เดี๋ยวไปดูอันนั้นเลย ถั่วถั่ว
แม่อาโมฮะจอนี่เจกว่าละมันเลย
หิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์เจ ขนุกะเตกาเวเล ไลจูเตกาเวแม่เล ปอยติมามาติลอลอเตกาเวนะ เตปอแลเลคือสนี่มาคือสมา คือสนี่คือเวเลเตปอแลคือสนี่ขอคือแม่เล เตฟัวเวเล คือสนี่ ญานี่เล แม่งงงแผ่วแม่เล ออกกันนี่มาคือเสกะ คือสนี่ขาเด็กฟูแม่ฮิเวเล
ที่สุดนี่แม่รักอะไรปูวิอยู่ถ้าแถว
ปูเวอยู่เลเชคือสนี่ฟูแม่ละก็แผ่วเว
อะไรมาคือไปซื้อ
อะไรก็มาคือเว
เอ้ยซึ่งซอสตัวมัน
ซอ ซอเกเวเลมาเมไทยก็ขอแพ้ล่ะ
จะเลยเอ้ แม่แม่แม่ถ้าขยักออกขอจ้าแม่ก็แหละใครภาษา
อืม อะไร ภาษาอะไรค่ะแล้วก็มาเมวเลย แต่ปออะไรคือสนี่ฟูเลยชื่ออะไรจะเคตีกันแล้วก็เอาไปอยู่เลย
เดี๋ยวคิดจะก็ปู
เคเจไปอยู่ล่ะปูเวเลยชื่อแต่อยากเคเจปูเวเจเลยอ่ะมันจะคือแค่ห่อละทักก็มาล่าเลย
อืม โอ้ยมา
แต่ปออะไรก็เอาไปแม่เลย อ่า ขอ สีขอช่วยกับโอคือเตกับแพะเลยจอ ฮอจับจุเตยาเตยเวจีเลยโอเคเซ่เวแฮเลยฮอจับจุเลย สาเกเวเตปอเลยบุคอยชอบเมลเวแม่จ้าเผวเวแม่ เลย ชอบป้าเวอือ อีอือดอกกาเวชอบก็อีอือกันนี่คือเวเลย สำกูเกจ้าเวเลย เลยโอ้เลยแม่จ้าแม่จ้า จ้าละแม่เตยเลยเลย มึงหอซักขอ เตปอแล เลยขอสิขอซอหอเวแม่เลยจะใครๆเวเลยเช แม่จ้าเลย จะใครเลย จ้ากะกูจ้าละแม่เลยป้อยจอลกูสาจ้ากับเพอแม่ เลยเชเลียวเสมากะดะจ้าย่อนำแบบแม่เลย เลยชอที่ปกติเสเชเลยจะใครๆเวเลยฮอจ้า
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
ฮอจ้าฮอจ้าฮอจ้า
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
เชเลยชอปติแค่กูใครๆเวเลยโอ้แม่จ้าแม่เลย
เอาวางข้างบนแล้วก็กินไม่อันนี้เขาจะนั่ง
สาเพเวแม่เรียกว่าว่าเกิดจอเวมาก็ป้อยจอก็เลยติจ้ากะก็เลยสาระเพอแม่เลยแม่ครัวจอเวเลยโอเคเอาบูจ้า เสลเลยมีเหลือหัวเวเจเรียกเคเซ่เวหัวเว เลยยาปาดาวิจ้าเที่ยวเวแม่ละยาปาดาวิอ่ะ
เออ แต่ชอบป้าบุรุษจะกับไม่
<laughs> ชอบ อาจารย์เลยแม่ละ อะไรแมวแล้วล่ะ
ดูดูคนนี้ดูคนนี้
ฮะ อะไรมาไม่เสียเจ
มีมะนาวไหมกับเกลือ
โอ้ฮะมันนะก็มีหัวแต่แล้วมัน